Autonomy is an illusion.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมซานเอนะครับแล้วกลับในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูเทคนิคการแต่งปืน MK2 นั่นเองนะครับผมปืน Peacekeeper MK2 นั่นเองนะครับนะก็ผมเคยทำไปแล้วนะผมก่อนที่จะอัพ patch นะครับผมแต่ตอนนี้หลังอัพ patch เนี่ยคนเล่นปืนนี้เยอะมากๆเลยนะผมก็วันนี้เดี๋ยวผมจะเอามาเล่นทุกคนดูนะว่าปืนมันดีขนาดไหนนะครับผม แต่ก่อนที่ไปดูคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็ไปกันคุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซาซีเฮดนะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซาซีเฮดได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผมมาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผมนี่เลย skin ที่ผมใช้คือ skin ตัวนี้เลยนะครับผมนะ skin mythic ตัวนี้เลยนะบอกเลยว่าโคตรหล่อเท่เลยท่อเลยนะครับผม ก็มาดูของแต่งปืนกันเลยนะครับผมอันแรกใช้เป็นตัวลำกล้องปืนตัวนี้นะผมจะทำให้อัตราลั่นไวขึ้นนะครับผมแล้วก็เพิ่ม damage นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับผมคือตัวพานท้ายนั่นเองนะครับผมพานท้ายตัวนี้นะครับเป็นพานท้ายที่จะลด delay เมื่อวิ่งยิงนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขนาดเล็กนั่นเองนะครับผมนะ ชิ้นต่อไปนะครับผมคือตัวเลเซอร์นะครับผมใช้เป็นตัว AM Laser นั่นเองนะครับผมตัวนี้จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับชิ้นต่อไปนะครับผมคือตัว magazine ผมใช้เป็นตัว Double Stock Magazine นั่นเองนะครับผมนะตัวนี้ก็จะเพิ่มความจุ magazine นะผมแล้วก็ทำให้เรา reload ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับผมชิ้นสุดท้ายนะเป็นตัวของ grip นั่นเองนะผมใช้เป็นตัว flame grip tape นั่นเองนะครับตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็ลดอาการตัวกระตุกนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับตัวของแต่งปืน Peacekeeper MK2 นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่านะผมว่าปืนมันจะโหดขนาดไหนนะทุกคนก็ไปกัน มาทุกคนเราก็เข้ามาในเกมมันแล้วนะผมได้เป็นด่านตัว Shophouse นั่นเองนะครับผม จังหวะนี้มาแล้วอยู่ไหนกันเอ่ยผมมาดิก็ตายไปโหสุดเกิดปุยมุ้ยไม่ตัวก็ตายไปอีกตัวไปไหนไม่เป้าเอ้ยไปไหนวัยรุ่นหลบทำไมหลบทำไมโอ้โห reload ก่อนละกันโอ้มาดิผมไม่เป้าผมไม่ก็โดนไปดีบอกเลยว่า MK2 โคตรสุดอีกตัวไหมอีกตัวไป ถ้าเมื่อกี้นะ มีจังหวะได้มายิงนะบอกเลยตายแน่นอน คือปืน MK2 นะทุกคนเป็นปืนที่ช่วงนี้นะผมยอดฮิตมากเลยนะผมสำหรับตัวของปืน MK2 นะทุกคนถือว่ามีคนเอามาเล่นเยอะมากๆเลยนะผมภายในแรงนะครับผมอยู่ไหนกันอ้ายวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่ไหนกัน ผมมาดินี่โอ้โหสองตัวเลยเหรอโอ้โหเกินไปมุ้ยสามไม่ใช่สองโอ้เกินไปนะบางทีอ่ะโอ้โหอะไรกันเนี่ยปลาคอนไปแล้วมีใครโดนไหมไม่มีเอ้ยมีว่ะมีแค่รอ delay แป๊บหนึ่งโอ้โหอยู่ไหนวะโดนช็อคอาร์ตีก็ตายไปดิไหนมาอีกเปล่า มาก็ตายอีกดีบอกเลยว่า MK2 สุดเจ๋งอยู่ไหนไปไหนวัยรุ่นเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหยังรอดทุกคนผมยังรอดว่ะเอ้ยไม่รอดแล้วโอ้เขาอยู่บนห้องก็ว่ายิงมาจากไหนเหลือเชื่อเกินไปไหมโหปาคอนไปแล้วจังหวะนี้ทำให้เพื่อนตายเยอะจังวะในจุดเมื่อกี้มีทั้งเธอไหมอะไรต่ออะไรเยอะแยะนี่ไงโอ้โหสองตัวเลยเหรอเดี๋ยว จะหลบก็หลบไม่ทันเลยเชื่อว่าทุกคนโอ้อะไรกันครับเนี่ย ชอบเลยว่าปลายปลาคอนไปแล้วจังหวะนี้มีใครโดนอะไรไหมไม่มีมาเข้าจุดมาแล้วโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นโอ้โดนคอนใครวะถ้าคอนตัวเองผมโก้เลยนะ โอ้โหคอนใครวะไม่น่าใช่คอนผมนะไปไหนวัยรุ่นไปไหนเฮ้ยข้างบนไอตัวนี้ตายคู่ไปดิเป็นไงล่ะเสียธนูไปดิสองไหนมาอีกหรือเปล่าตายไปอยู่ไหนอีกไม่มีไม่โผล่ปึ๊บโดดขึ้นมาแล้วเมื่อกี้แวบๆนี่ไงไปไหนวัยรุ่นไปไหน โดดลาดก่อนโอ้โหหลังมายังไงครับเนี่ยยังชอบเลยโหเกิดปุยมุ้ยมาวิ่งมาแล้ว คนอยู่ไหนกันอ่ะ คนอยู่ไหนกันหมดทางนี้มาป่ะไม่มีเอ้ยนี่ไงโดดมาแล้วก็ตายไปดิเหมือนจะมาอีกตัวอยู่ไหนวะนี่ไงตายสองไปโอ้โหมาอีกหรือเปล่าแค่นั้นแหละโล่งเอ้ยเดี๋ยวใครโดดมาเดี๋ยวไม่ทัน หันหน้าไปอีกทางอยู่หันหน้ามาทีโอ้โหเต็มหน้าเลยเหลือเชื่อทุกคนโอ้อะไรครับเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนวัยรุ่นไปไหนจะไปไหนโอ้โหตายไปดีโดน MK2 สุดหล่อเท่ไปบอกเลยว่าปืนก็ ถือว่าในเกณฑ์ใช้ได้เลยนะผมนะโอ้โหตายเลยโดน CBR4 ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะทุกคนเฮ้ย B เดี๋ยวสวยเพื่อนไป B ไป B ก่อนจังหวะนี้ใจเย็นนะเอาดิตายอุ้ยไม่ตายทำไมไม่ตายวะโอ้โหเขาแบ่ง damage สองตัวเกิดปุยมุ้ยมาปาคอนไปแล้วจังหวะนี้มีใครโดนไหมไม่มีเอ้ยเดี๋ยวใครวิ่งตัดหน้าไปไหนวัยรุ่นอ้าวเพื่อนเก็บมาแล้วโอเคสวยกลางมาป่ะโอ้โหคอนอะไรเยอะแยะครับเนี่ยโอ้โหยังรอดอยู่ผมยังรอดอยู่อยู่ไหนเอ้ยไหนวะเอ้ยนี่ไงตายเลยมาจากไหนวะโอ้โหแล้วมากันสองคนเลยเชื่อมาโหอยู่ไหนกันเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนนวมอยู่โอ้โหมาก็มากันจริงเลยเชื่อโอ้เกิดปุยมุ้ยขนาดนี้ไม่ได้ตั้งหลักกันเนี่ยยังส่วนได้ทุกคนก็คิดดูว่าโอ้โหเกินไปหรือเปล่าเอ้ยไปไหนวัยรุ่นเอาดิเอาดิตายไหนจะมาอีกหรือเปล่าก็ตายไปดิโอ้โหก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับผมก็สกอร์75-50นั่นเองนะครับผม บอกเลยว่า MK2 มันสุดจัดสุดจริงว่ะทุกคนมาต้องมาต่อขึ้นหลังมาพร้อมหมดจัดเลยนะครับผมจังหวะนี้มาครึ่งหลังละ จังหวะนี้มีใครจะมาทางไหนปาคอนไปก่อนปาดักไปก่อนเลยไหนวะไม่โผล่เอ้ยนั่นไงโผล่มาจากข้างบนเลยเชื่อมาจากไหนครับนั่นโอ้โหโผล่มาจากข้างบนเฉยเลยโอ้ไม่คิดว่าเขาจะขึ้นไปไหนมาอีกโอ้ทั้งไฟทั้งแก๊สเหลือเชื่อไหนวะโผล่มาดิ ลองนิดเดียวโอ้ยเดี๋ยวหลังก็มาหน้าก็มีเอาตรงไหนก่อนดีครับเนี่ยโอ้มาหลายทางเกินปุยมุยมา อยู่ไหนกันเอ่ยวัยรุ่นปาคอนดักก่อนไหนมาทับป่าทางนี้ไม่มาเอาบีก่อนละกันอุ้ยเดี๋ยวคอนอีกแล้วคอนอะไรเยอะขนาดนี้วะเฮ้ยไหนวะทำไมเพื่อนตายทางนี้นี่ไงมาทำไมวัยรุ่นตายไปดีไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอีกโอ้เอาดิตัวนี้อีกแล้ว นายเป้าไม่เป้าไปไหนวัยรุ่นอุ้ยมุมหัวก็มี reload ก่อนหลักกัน น่าจะตายแล้วนะครับผมเพื่อนเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะจะวัดกับ MK2 เหรอนี่ไงไปชาร์จเลยจังหวะนี้ฆ่าเพื่อนเหรอโอ้โห2ตัวว่ะ reload แป๊บนึงขอ reload ก่อนหลักกันวิ่งกลับมาก็ตายไปดิโอ้โห วิ่งไปแล้วก็น่าจะรอดแล้วแหละวิ่งกลับมาเฉยโอ้ข้างบนอีกแล้วโอ้ขยันขึ้นจริงๆเลยข้างบนเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้ขึ้นบ่อยๆมาบูเดี๋ยวทั้งแก๊สทั้งคนเดี๋ยวเชื่อนี่ไงยิงไปดี บอกเลยว่าสุดจริงนะคน MK2 นี่เก็บไปอีกตัวไหนไม่เปล่าเอ้ย B เอา B ก่อน เพื่อนเก็บหมดแล้วทุกคนโอ้โหอยู่ไหนอีกอยู่ไหนวะเอ้ย B ไม่แล้วโอ้โห ตอนยิงไม่มาหรอกโอ้โหมาตอนที่หันหลังให้ละเหลือเชื่ออะไรกันครับเนี่ยไหนอยู่ไหนอีก ไม่มีโอ้ยระเบิด รอดไปเนี่ยโอ้โหยังรอดอยู่ยังรอดยังไหวยังรอดยังไหวไปไหนวัยรุ่นเป็นไงล่ะขนาดแบบเลือดไม่พอนะเนี่ยคนยังเก็บได้อ่ะโหเลือดแบบน้อยนิดมากๆอ่ะโดนระเบิดไปก็เกินครึ่งหลอดแล้วเหลือเชื่อไหนอยู่ไหนอีกวะข้างบนไม่มีเอ้ยมานี่ไง2ตัวเลยเหรอเดี๋ยวโอ้ทีละตัวก็ได้มั้งมาทีเดียว2ตัวเหลือเชื่อโอ้อะไรครับเนี่ยมาวิ่งมาแล้วอยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหนเอ้ยวัยรุ่นโผล่มาดิโผล่มาโอ้ไม่โผล่ลงแบบลงอย่างจัดอ่ะทุกคนอยู่ไหนวะเฮ้ยปาดไปปุ๊บเอาดิไปไหนโอ้เยอะเยอะเยอะไปโอ้บางทีก็เยอะไปพอเจอก็เจออย่างเยอะเลยทุกคนโอ้เกิดปุยมุ้ยเอ้ยเอเพื่อนน่าจะไหวนะผมเราไปซีเลยรักกันอย่างแบบนี้ไปยึดซีเลยยึดซีกับเพื่อนเลยนะทุกคน ไหนวะยึด ไม่น่ามีใครมามั้งใช่แหละเอ้ยนี่ไงมาไหมล่ะโอ้โหไหนวะเอ้าไม่มีโอ้เพื่อนน่าจะเก็บไปแล้วนะผมไหนวะยังอยู่เหรอ ตอนที่ไม่เล็งไม่หามากันโอ้โหพอจะกระโดดขึ้นยิงจังเลยเชื่อดีนะยังรอดไหนอยู่ไหนอีกเขาน่าจะไปเอไปเอาเลยละกันมาดิสไลด์ปาดเอาดิตายหนึ่งตายสองไปโอ้เกินปุยมุ้ยก็จบเกมมันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์150-87นั่นเองนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของปืน MK2 นั่นเองนะครับผมก็ ปืนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้อยู่นะผมสำหรับตัวของปืน MK2 นะครับผมถือว่าค่อนข้างดีเลยนะผมก็แผ่นนี้ก็มีคนเอามาเล่นอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะผมสำหรับตัวของปืน MK2 นั่นเองนะครับผมนะอยู่ดีๆก็แบบว่าก็มีคนเอามาเล่นเยอะมากๆเลยนะผมสำหรับตัวของปืนกระบอกนี้นะแล้วก็เล่นดีด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ใครอยากผมทำปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับผมนะแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะก็ขึ้นแกนเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ เทเกิดปุยมุยก็ใครอยากผมทำปืนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมนะผมก็ได้คิวไปทั้งหมดเท่าไหร่นี่เดี๋ยวผมก็ได้คิวไปทั้งหมด26 คิวนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบายฟิล